โอเค สวัสดีครับน้องๆ ก็ยินดีด้วยนะครับสำหรับการสอบ กลางภาคเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวหลังจากที่น้องๆสอบเสร็จกันนะครับ เดี๋ยวเราต้องมาเตรียมกิจกรรม สอง กิจกรรมนะครับ คือ CDream แล้วก็ สี่ ชั้นปีนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คลิปนี้ก็จะทำขึ้นมาเป็นคลิปสั้นๆนะครับ ให้ดูว่าหลังจากนี้จะต้องเตรียมตัวยังไงอะไรบ้างนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็คือดูก่อนที่จะประชุม สี่ ชั้นปีนะครับ เดี๋ยวจะให้เลือกวันที่เราจะประชุมกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ทีนี้คลิปนี้ครับจะอัปเดตให้รู้นะครับว่าหลังจากตุลาเนี่ยมันจะมีกิจกรรมอะไรบ้างนะครับ ที่เราต้องทำกัน ทุกชั้นปีนะครับ ในส่วนของกิจกรรมแยกยังไม่พูดในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ภาพรวมในการเตรียมกิจกรรมหลังจากเดือนตุลานะครับ ก็จะมี CDream กับ สี่ ชั้นปีที่มันจะต้องเตรียมควบคู่กันไปนะครับ แล้วก็จะมีสิ่งที่จะขอให้แต่ละปีรีบไปเตรียมตัวก่อนนะครับ แล้วก็จะพูดเรื่องของเป้าหมายในการประชุม สี่ ชั้นปีครั้งหน้านะครับ โดยการที่ว่านัดประชุมกันบางทีมันยากนะครับ ก็เลยให้ให้พวกเราดูคลิปดูก่อนนะครับ อันนี้อย่างที่บอกว่า สอง ค่ายอะครับ มันต้องเตรียมคู่ขนานกันไปนะครับ ก็คือตอนนี้เดือนตุลาใช่ไหม ก็ตุลาพฤศจิกาธันวามกรากุมภามีนานะครับ มีนาเนี่ยคือวัน เดือนที่เราจะจัดค่าย สี่ ชั้นปีนะครับ ก็คือพวกเราทั้ง สี่ ชั้นปีเนี่ยออกไปทำกิจกรรม ข้างนอกนะครับ แผนว่า สามวันสองคืนนะ แล้วก็กุมภาก็จะเป็น แพลนเอาไว้ว่าจะจัด CDream นะครับ เพราะฉะนั้น ช่วงเวลาในการเตรียมตัวของเราก็จะมี ไม่มากไม่น้อยนะครับ ถ้าสำหรับ CDream ก็จะจะน้อยกว่า สี่ ชั้นปีนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ประมาณกลางเดือนตุลาใช่ไหม ก็ คิดว่าเราแบ่งฝ่ายกันเสร็จนะครับ น่าจะประมาณต้นพฤศจิกาน่าจะแบ่งฝ่ายเสร็จเรียบร้อยแล้ว แล้วก็แยกย้ายกันไปเตรียมงานนะครับ ก็ในระหว่างตรงนี้ก็เตรียม CDream ไปเนาะ รับสมัครน้องๆ คุยเรื่องสถานที่ติดต่อสปอนเซอร์ อะไรก็ว่าไปนะครับ แล้วก็กุมภาจัด CDream แล้วก็ในระหว่างนี้ ก็จะมีทีมนะครับที่ต้องเตรียม สี่ ชั้นปีเหมือนกันนะครับ เตรียมโรงแรม เตรียมโรงเรียนที่จะไปประเมิน ติดต่อรถบัส อะไรพวกนี้นะครับ ก็เดี๋ยวจะพูดต่อไปอีกทีหนึ่งนะครับ ทีนี้ ด้วยความที่บอกว่า มันเป็นสองค่ายที่ต้องเตรียมคู่ขนานกันไปนะครับ ทีนี้ก็เลยจะให้ดู flow นะครับว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ flow ฝั่งซ้ายคือฝั่งในออฟฟิศภาควิชานะครับ แล้วก็ flow ฝั่งขวาก็คือพวกเราที่จะต้องมาเตรียมงานกันนะครับ ทีนี้ เดี๋ยวคนที่จะดูทั้งสองโครงการนะครับ จะเป็นพี่นะครับที่จะดูเป็นประธานโครงการ แล้วก็ ก็รายงานตรงกับอาจารย์นะครับ แล้วก็พี่เจ้าหน้าที่ก็คือพวกพี่จอยพี่มิ้นนะครับ แล้วก็รายงานตรงกับหัวหน้าภาคว่าเราจะจัดอะไรยังไงนะครับ แล้วต้องไป defend เรื่องงบว่าจะเอามาใช้ได้เท่าไหร่นะครับ ในการเตรียมกิจกรรมเนาะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของที่พี่จะไปดูนะครับ จะเป็นฝั่งน้ำเงิน ฟ้าๆนะครับ ทีนี้ฝั่งขวาก็ดูเหมือนกันนะครับ แต่ว่าฝั่งฝั่งขวาเนี่ยพี่จะมีคนมาช่วยนะครับ ก็คือเดี๋ยวแต่ละฝ่ายอะครับ พี่ปีสี่จะเป็น head นะครับ ก็คือในสองกิจกรรมเนี่ยมันจะมีฝ่ายใช่ไหม แต่ละฝ่ายก็จะมีพี่ปีสี่นะครับ ที่เขาจะเป็น head แล้วก็จะแจ้งงานน้องๆไปนะครับ ว่าให้น้องๆช่วยแบ่งเบางานตรงไหนนะครับ แล้วก็อีก track นึงก็จะเป็นประธานชั้นปีนะครับ ที่จะประสานเรื่องทั่วไปอยู่แล้วนะครับ หรือติดตามข้อมูลอะไรที่มันด่วนๆก็จะผ่านประธานชั้นปี แล้วก็ โฟลว์มันก็จะประมาณนี้นะครับ เวลาเราประชุมกันใช่ไหมก็จะเป็นอ่าพี่พี่ปีสี่พี่ประธานชั้นปีนะครับ ก็จะแจ้งว่าอ่าอยากจะขอความร่วมมือให้ช่วยทำอะไรนะครับ ก็ก็จะเป็นน้องๆในฝ่ายของแต่ละฝ่าย หรือว่าน้องๆในชั้นปีตามที่ประธานชั้นปีมอบนะครับ แล้วเราก็ คุยกันนะครับ ซ้ายขวาซ้ายขวาอย่างนี้เนาะแล้วก็พี่ก็จะสรุปไปแจ้งอาจารย์ หรือว่าบางทีอะครับทั้งพี่ทั้งประธานชั้นปี แล้วก็ทั้งเฮดนะครับ อาจจะต้องมาประชุมกับอาจารย์กับพี่เจ้าหน้าที่พี่อาจารย์หัวหน้าภาคนะครับ ในการเตรียมว่างานจะเป็นยังไงเนาะอันนี้เป็นภาพรวมใหญ่ๆนะครับ แต่ทีนี้ถ้าถามว่าในตามความเป็นจริงอ่ะอ่ามันจะโฟกัสจุดไหนเป็นหลักมากนะครับ ก็คือตรงนี้เนาะมันจะเป็นตรงสีแดงๆนี้ก็คือจะเป็นพี่นะครับ ประสานกับพี่ อ่าพี่เฮดแต่ละฝ่ายนะครับ แล้วก็จะคุยกับน้องๆในแต่ละฝ่ายเนาะว่าเราจะ เตรียมงานมันออกมาให้เป็นยังไงนะครับ ก็ถ้าเกิดนึกภาพ ยังไงไม่ออกตอนเตรียมงานก็ย้อนกลับมาดูสไลด์ตรงนี้นะครับ ว่าเราจะต้องติดต่อไปที่ใครก่อนนะครับ ก่อนที่จะไปติดต่ออีกจุดหนึ่งนะครับ ประมาณนี้เนาะ ก็หลังจากตุลานะครับ มีสองค่ายหนึ่งคือ CDream นะครับสองคือ สี่ ชั้นปีนะเดี๋ยวสไลด์ถัดไปจะพูดเรื่องของ CDream นะครับ ก็ CDream นะครับ ก็จะจัดที่ที่โรงพยาบาลรามาพญาไทนะครับ ก็โรงเรียนพยาบาลชั้นเก้าเหมือนเดิมนะครับ ภาควิชา ชั้นสี่ตึกสี่ตึกสี่ชั้นสี่เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ plan เอาไว้วันที่จัดนะครับ จะเป็นวันเสาร์ที่สองเอ้ย วันเสาร์ที่แปดนะครับ เดือนกุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ ก็ปักเป็นวันนี้ไปก่อนนะครับ และถ้าเกิดว่าเดี๋ยวประชุมสี่ชั้นปีแล้วมันมีติดอุบัติเหตุอะไรยังไงก็อาจจะต้องแก้ในโครงการอีกรอบหนึ่งนะครับ แต่เบื้องต้นปักเป็นวันนี้เอาไว้ก่อนนะครับ กลุ่มเป้าหมายของเราก็คือกลุ่มน้องๆนักเรียนมัธยมนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะประกาศรับสมัคร ก็ผ่านทางเฟซภาควิชานะครับ เว็บไซต์ภาควิชา แล้วก็ ประสานขอทางพวกเว็บไซต์เด็กดี พวกเว็บไซต์แคมป์ฮับอะไรในการเตรียมตัวรับน้องๆต่อไปนะครับ ก็ อันนี้เป็นภาพรวมที่มัน abstract มากๆเพราะมันยังจับภาพอะไรได้ไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ถ้าเกิดน้องๆอยากจะดูว่าปีที่แล้วเป็นยังไง หรือว่าพวกพี่ๆจำไม่ได้นะครับเป็นยังไงก็เข้าไปดูใน Facebook ภาควิชาได้นะครับ จะมีภาพเก่าๆย้อนอยู่นะครับ เราก็จะเกาะแนวเดิมนะครับ แต่กิจกรรมมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างอีกทีหนึ่งนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเดี๋ยวพี่ๆเฮดเขาจะมาแจ้งอีกทีเนาะว่า อ่า flow มันจะมีเหมือนเดิมเปลี่ยนแปลงยังไงนะครับ แต่โดยรวมคือค่ายนี้จัดนะครับ แล้วก็จัดวันที่วันที่แปดนะครับ ทีนี้ในแต่ละฝ่ายครับก็อย่างที่บอกเนาะจะมีพี่ปีสี่เป็น head ประสานงานกับน้องๆนะครับ แล้วก็จำนวนในแต่ละฝ่ายจะไม่เท่ากันนะครับมันจะไม่ใช่สิบสองฝ่ายมาหารจำนวนนักศึกษาทั้งหมดนะครับ เพราะว่าน้ำหนักในการเตรียมงานแต่ละฝ่ายบางทีต้องใช้จำนวนคนไม่เท่ากันนะครับ ทีนี้ในแต่ละฝ่ายนะครับ มันก็จะมีฝ่ายกิจกรรมนะครับ ที่ดูพูดเร็วไปไหมก็ น่าจะฟังทันนะครับ ฝ่ายกิจกรรมนะครับ ก็เตรียมกิจกรรมมันก็มีกิจกรรมในภาคกิจกรรมด้านบนตึกนะครับ กิจกรรมด้านล่าง หรือกิจกรรมอะไรนะครับ ก็แล้วแต่จะไปแบ่งกันนะครับฝ่าย พี อาร์ ก็คือเตรียมพวกโพสต์นะครับ พี อาร์ ค่าย พี อาร์ กิจกรรมระหว่างทำค่ายหลังทำค่ายนะครับ ฝ่ายลงทะเบียนก็คือทำเรื่องของฟอร์มนะครับในการรับสมัครนะครับ เรื่องการการแพ้ยาเรื่องอะไรต่างๆ บันทึกเป็น ทะเบียนนะครับ แล้วก็เรื่องของการเซ็นชื่อรับข้าวอะไรต่างๆนะครับ แล้วก็ฝ่ายสถานที่และการเดินทางนะครับ ก็ดูเรื่องของสถานที่ว่าเราจะติดต่อขอสถานที่ยังไงนะครับ เดินทางก็อ่าอันนี้น่าจะให้รองประธานชั้นปีช่วยประสานนะครับเรื่องของการเรื่องของการเดินทางแต่มีพี่ๆเฮดดูคุมอีกทีหนึ่งนะครับก็คือเรื่องเดินทางนั่นแหละพวกศาลายามารามาเซนไมมารามานะครับซึ่ง มันจะเป็นของปีหน้าแล้วนะครับมันจะไม่ใช่ของปีนี้แล้วเนาะพวกปีสองที่ดูอยู่ปีหน้าน้องก็จะไปอยู่เซนใหม่นะครับ แล้วก็ น้องปีสามก็จะมาอยู่ที่พญาไทแล้วนะครับก็จะเปลี่ยนไปนะครับฝ่ายโสตก็ถ่ายรูปสปอนเซอร์ก็ติดต่อสปอนเซอร์ timer จับเวลานะครับพี่กลุ่มก็ก็จะมีพี่ๆนะครับที่จะ ให้ดู ส่วนใหญ่ตามปกติมันจะเป็นปีหนึ่งนะครับพออยู่ใกล้ๆกับน้องมัธยมเราก็จะไปดูน้องๆแล้วก็พาน้องแบ่งกลุ่มไปตามสถานที่ต่างๆในค่ายนะครับฝ่ายพัสดุก็ดูเรื่องพัสดุนะครับพยาบาลก็ดูเรื่องปฐมพยาบาลแล้วก็สวัสดิการก็เรื่องข้าวเรื่องน้ำ เรื่องป้ายชื่ออะไรต่างๆนะครับก็ทีนี้ มันจะมีบางฝ่ายนะครับที่เราลงชื่อเป็นกรรมการเอาไว้อยู่แล้วเนาะทั้งนี้ยังไงเดี๋ยวพี่ๆจะมาแจ้งอีกทีหนึ่งนะครับในการประชุมสี่ชั้นปีว่าจะเอาน้ำหนัก ตรงไหน มากเท่าไหร่นะครับซึ่งจะบอกว่าเราสามารถสลับได้นะว่าเราอยากจะทำงาน อยากจะลองเปลี่ยนไปทำตรงไหนบ้าง นะครับก็ ไม่ไม่ได้ฟิกซ์นะครับว่าจะต้องแบบลงฝ่ายนี้ก็ต้องทำฝ่ายนี้ตลอดยังไงมันอาจจะต้องมีโยกคนไปช่วยฝ่ายกิจกรรมไปช่วยฝ่ายสถานที่ฝ่ายอะไรต่างๆนะครับทั้งนี้ก็งานมันก็ fluid นะครับมีไหลไปไหลมาแต่อย่างน้อยเรามีแนวให้เกาะเอาไว้ก่อนก็คือตาม ในในชีตตัวนี้นะครับ โอเคถัดมาจะเป็นสี่ชั้นปีแล้วนะครับอันนี้มันเป็นแบบ super brief เลยนะมันไม่ได้ลงรายละเอียดอะไรเลยนะครับแค่ แจ้งกัน การเสียเวลานะครับ อันนี้สำหรับสี่ชั้นปีนะครับก็ที่พี่ๆคุยกันนะครับ plan เอาไว้สถานที่อันดับหนึ่งที่เราจะไปนะครับก็ plan ว่าเป็นสมุทรสงครามนะครับเป็นอัมพวา อันนี้เป็นเบื้องต้นก่อนนะครับเบื้องต้นมันอาจจะมีการ เปลี่ยนแปลงอีกทีนะครับก็โรงเรียนก็จะเป็นโรงเรียนโรงเรียนแถวๆอัมพวานะครับแล้วก็ในจุดของโรงแรมนะครับในจุดของโรงแรม ก็สมุทรสงครามอยู่อัมพวาหรือเปล่าเนี่ย อัมพวา ใช่อยู่สมุทรสงครามโอเคก็ สมุทรสงครามนะครับขากลับมันก็จะผ่านศาลายานะมันก็จะ drop น้องลงง่ายหน่อยนะครับจริงๆก็พี่คุยกันไว้สองที่นะครับเป็นชลบุรีกับตัวอัมพวานะครับแต่ก็ นี่ไงตอนนี้โผล่ออกมาเป็นเป็นอัมพวานะครับก็มันอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหรืออาจจะไม่เปลี่ยนแปลงก็ได้นะครับทั้งนี้ยังไงคนที่ฟันไม่ใช่พี่นะครับก็คือเป็นอาจารย์อีกทีหนึ่งนะว่าจะเป็นที่ไหนนะครับพอสามวันสองคืนก็ใช้งบประมาณหนึ่งไม่ไม่ประมาณหนึ่งก็ใช้เยอะเลยนะครับก็เดี๋ยวไป เดี๋ยวพี่ไป defend อีกทีนะครับแล้วก็มาแจ้งพวกเรานะ วันที่จัดนะครับ plan เอาไว้ว่าเป็นวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะครับแต่ก็ยังไม่ได้ปักวันชัดเจนในปฏิทินนะครับเพราะว่า อ่ามันอาจจะมีปฏิทินการศึกษาของเทอมหน้าที่อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงอะไรยังไงนะครับก็แต่นี้พูดเอาไว้ก่อนนะน้องปีหนึ่ง อ่าน้องอาจจะเรียน Anatomy ในวันนั้นนะครับ ปีสองไม่แน่ใจจำไม่ได้แล้ว ปีสามนะครับ น้องจะลง Oral Rehab นะครับ เป็นคลินิกฟื้นฟูสมรรถภาพการฟังในวันศุกร์นะฮะซึ่งลาคลินิกก็เดี๋ยวขอเป็นชั่วโมงให้ได้ ปีสี่ ปีสี่ไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ว่าอ่าทั้งนี้มันก็เดี๋ยว head แต่ละฝ่ายต้องไปช่วยแบ่งกันสำรวจอีกทีหนึ่งนะครับ ว่าวันศุกร์ในเทอมหน้าเนี่ยมันเรียนวิชาอะไร แล้วก็จะลาแล้วก็ชดเชยด้วยการแบบว่าเออเราไปทำกิจกรรม แล้วก็ขอชั่วโมงชดเชยอย่างนี้ได้ไหมนะครับซึ่งปกติมันก็ได้นะฮะก็อันนี้เป็นเรื่องของอนาคตนะฮะนี่แค่มาแจ้งให้ฟังก่อนเฉยๆนะฮะกลุ่มเป้าหมายก็คือด้วยความที่เราไปโรงแรมเอ้ยไปโรงเรียนนะฮะไปโรงเรียนกับโรงแรม ที่โรงเรียนนะฮะมันก็จะเป็นโรงเรียนที่เป็นนักเรียนอนุบาลแล้วก็ชั้นประถมนะครับการประเมินแล้วก็จะใช้ใน track ลักษณะเดิมนะครับเพราะแบบประเมินเราก็มีอยู่แล้วนะครับ เราเพียงแค่เอาเข้าไปใช้แล้วก็ให้ความรู้กับน้องๆกับคุณครูนะประชาชนแถวนั้นนะครับ ก็แล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งก็คือพวกเรากันเองนะครับนักศึกษาสื่อความหมายก็คือวันแรกครับเราจะไปทำกิจกรรมทั้งหมดนะฮะวันที่สองวันที่สามเราค่อยมาทำกิจกรรมภายในของเรานะครับ มา relax ผ่อนคลาย feedback หลักสูตรนะครับ หรืออะไรอื่นๆต่างๆนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเราจะดีไซน์มันออกมาให้มันเป็นยังไงนะครับ ก็ค่ายนี้ก็เราก็ได้อยู่ด้วยกันนะครับ ทีนี้ในไฟล์อะครับมันก็จะมีเพิ่มขึ้นมานะครับที่เหลือก็คล้ายๆเดิม แต่ที่มันเพิ่มขึ้นมานะครับ ก็จะมีกิจกรรมที่อ่าพี่ปีสี่ก็จะมี head เพิ่มขึ้นมานะครับก็จะมีกิจกรรมที่โรงแรมนะครับ ก็กิจกรรมประเมิน speech กิจกรรมประเมิน audio นะครับ จริงๆพวกที่ประเมินแล้วอะครับก็จะเป็นพี่ที่เขาลงคลินิกแล้วนะครับ ก็จะเป็นปีสามปีสี่นะครับ อาจจะมีปีสองมาแซมๆบ้างในหัวข้อที่มันไม่ยากเกินไปนะครับ ส่วนที่เหลือก็เป็น track คล้ายๆเดิมนะครับ คล้ายๆกับของค่าย CDream นะครับ ทั้งนี้เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวพี่ๆ head เขาจะมาเล่าให้เราฟังอีกทีนึงนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะ ก็กลับมาที่รูปนี้เหมือนเดิมนะครับ คือก็พวกเราทุกคนไม่ได้มาเพื่อที่ทำกิจกรรมอย่างเดียวนะเพราะว่าเราเราก็ต้องเรียนด้วยนะ ทีนี้ในแต่ละเดือนเนี่ยครับมันตามของปีที่แล้วอ่ะมันจะมีช่วงสอบนะครับ ช่วงสอบก็คืออ่าเดือนธันวานะครับ ก็จะสอบปลายภาค หมายความว่าเราเราเตรียมงานสองเส้นเนี่ยเส้นน้ำเงินกับเส้นเหลืองเนี่ยครับมันไม่ได้หมายความว่าเราสามารถมาเตรียมได้ทุกวันนะครับ มันก็ต้องมีวันที่เราติด present นะครับ ติดประชุมหรือว่าติดงานอะไรบ้างนะครับ จะบอกว่าช่วงเดือนพฤศจิกากับธันวานี่นรกแตกเลยนะครับทุกปีเลยนะ present งานส่งรายงานสอบนู่นนี่นั่นนะครับ ช่วงธันวาจะหนักมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ให้ให้เตรียมตัวให้ดีๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็เลยมีอะไรก็เลยรีบคุยตั้งแต่เดือนตุลาก่อนนะครับ เพราะว่าพฤศจิกากับธันวาเราต้องไปวุ่นกับการเตรียมสอบกันแล้วนะครับ ทีนี้มกรากุมภาครับก็ยังชิวๆอยู่นะมันก็มันก็เรียนทั่วไปนะครับทีนี้ปกติแล้วเดือนมีนาครับช่วง ท้ายเดือนมีนาเขาจะเริ่มสอบกลางภาคกันนะครับของปีของเทอมสองหรือบางวิชามันจะสอบตั้งแต่กุมภาแล้วนะครับทั้งนี้มันแล้วแต่อาจารย์จริงๆไอ้ตารางสอบภาคเรามัน abstract นะครับ มันมันอยู่ในมคอเป็นอย่างนั้นนะครับแต่ตามความเป็นจริงมันจะเลทเป็นเดือนหรือมันจะเร็วกว่าเดิมเป็นเดือน ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็สิ่งที่พี่อยากจะทำก็คือพี่อยากจะทำทุกอย่างให้มันให้มันเป็นตารางเสร็จชัดเจนก่อนนะครับ แล้วพี่จะได้แจ้งวันล่วงหน้าแล้วก็เดี๋ยวจะได้ดีลกับอาจารย์ว่าเออช่วงเนี้ยผมขอล็อกวันนะหรือว่า ถ้ามันจะต้องสอบจริงๆผมขอเลื่อนไปอีกสัปดาห์นึงได้ไหมนะครับเพราะอย่างปีก่อนๆเนี่ยพี่ปีสี่เขาก็เหมือนแบบไปสี่ชั้นปีใช่ป่ะแล้วมันกลับมาวันจันทร์มันต้องสอบกฎหมายเลย ก็ แล้วก็ดีลกับอาจารย์ได้นะครับว่าขอเลื่อนออกไปก่อนนะครับแต่ปีนี้ก็เลยอยากจะให้มันปักชัดเจนก่อนแล้วก็ ไม่ให้มันกระชั้นชิดนะครับ เดี๋ยวก็จะได้เป็นประโยชน์สำหรับพวกเราทั้งหมดด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ ประมาณนี้นั่นแหละนะครับ ก็สิ่งที่ขอให้เตรียมเพิ่มเติมนะครับก็ ผ่านกันมาแล้วสอบกลางภาคนะครับก็ แต่ละปีก็มั่นใจว่ามันเจออะไรใหม่ๆกันเยอะเลยนะครับเพราะฉะนั้นก็คือตรงนี้มันแค่เริ่มนะครับมันแค่เริ่มของปีนั้นๆนะ เอ่อหลังจากนี้มันจะ มันจะมีอะไรน่าท้าทายเพิ่มขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งที่สำคัญก็คือเรื่องของการแบ่งเวลาให้ดีนะครับในปฏิทินได้ใช้ Google Calendar เราเจออะไรว่าเราต้องทำตรงไหนก็ปักๆไปเลยนะครับแล้วก็ลองถามรุ่นพี่ดูนะครับว่าปีหน้าวิชาอะไรมันสอบบ้างช่วงเดือนกุมภาพันธ์มีนา นะครับคือด้วยความที่ถ้าจัดหลังมีนาครับเมษามัน มันสงกรานต์นะครับมันร้อนแล้วก็ทุกอย่างราคามันจะแพงเดือนเมษาไปหมดนะครับพฤษภามันก็พี่ก็จะจบแล้วนะครับมันก็เลยจะเตรียมอะไรช่วงมีนาไอเมษาพฤษภาไม่ค่อยควรเท่าไหร่นะครับ ก็เลยต้องเร่งจัดกุมภามีนานะครับไม่ใช่เร่งหรอกก็จัดตามเวลาของมันนะครับเพราะฉะนั้นก็ที่สำคัญก็คือเช็คปฏิทินของตัวเองนะครับว่ามีนัดอะไรหรือว่าติดธุระสำคัญวันไหนบ้างนะครับว่าน้องต้องไปข้างนอกหรือว่าน้องมีนัด พบหมอหรือน้องจะไปสอบ ไอเอลท์ โทเฟล หรือสอบอื่นๆอะไรช่วงไหนนะครับอันนี้เดี๋ยวพี่ประสานกับประธานชั้นปีอีกทีนะครับว่าให้ปักวันมาว่ามันมีอุบัติเหตุ ตรงไหนวันไหนนะครับ ก็ ถัดมาก็เล็งฝ่ายที่ตัวเองอยากจะอยู่เอาไว้ในใจนะครับก็เดี๋ยวประชุมสี่ชั้นปีครั้งหน้าที่พี่จะมา ชวนน้องๆให้มาอยู่ฝ่ายพี่ๆเขานะครับก็ลองทำงานใหม่ๆดูนะครับลอง ทำฝ่ายที่ตัวเองไม่เคยทำหรืออยากทำฝ่ายเดิมก็ไม่เป็นไรนะครับแต่ก็อยากให้ทุกคนมาช่วยกันทำนะครับเป็นงานของ ของพวกเรานะ เป้าหมายในการประชุมครั้งหน้านะครับก็เดี๋ยวจะแจ้งรายละเอียดว่าแต่ละค่ายเป็นยังไงแบบครบถ้วนนะครับแล้วก็ให้น้องๆลงชื่อเตรียมงานแต่ละฝ่ายนะครับแล้วก็จะ Update ตารางการเตรียมงานต่างๆแล้วก็อาจจะคุยเรื่องอื่นๆเพิ่มเติมนะครับ ก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปดูก่อน ประชุมนะครับขอบคุณที่ดูตรงนี้ครับบ๊ายบาย